สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ ถ้าเราขังน้ำให้ข้าวลึกเกินไปทำไมข้าวถึงไม่ค่อยจะแตกกอนะครับผมทั้งที่เราอาจจะใส่ปุ๋ยลงไปเต็มที่นะครับ รวมถึงอินทรีย์วัตถุนะครับลงไปทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับร่วนซุยดีแล้วนะครับแต่ว่าทำไมข้าวถึงไม่แตกกอครับผม พี่น้องครับสิ่งที่ทำให้ข้าวแตกกอหรือไม่นะครับ สิ่งนั้นเรียกว่านะครับ ฮอร์โมนพืชนะครับฮอร์โมนพืชคือสิ่งที่ ควบคุมกระบวนการต่างๆในพืชนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็เคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับว่าฮอร์โมนพืชมีอะไรบ้างนะครับแต่ละชนิดมีหน้าที่อะไรนะครับผมซึ่งพี่น้องก็สามารถกลับไปชมได้นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงในกรณีที่เราขังน้ำไว้สูงเกินไปนะครับจะมีผลอย่างไรต่อต้นข้าวนะครับผม พี่น้องครับผมขอสรุปใจความสำคัญอย่างนี้นะครับก็คือเมื่อข้าวแตกรากออกมานะครับผมเขาจะสร้างฮอร์โมนออกมาสองชนิดนะครับนั่นก็คือออกซินแล้วก็จิบเบอเรลลินนะครับออกซินอาจจะทำหน้าที่ให้ยอดนี้เขาเจริญเติบโตนะครับส่วนจิบเบอเรลลินจะขยายลำต้นให้ยืดยาวนะครับผม ซึ่งสองชนิดจะไปสะสมอยู่ที่บริเวณยอดนะครับของต้นข้าวนะครับ หรือกล่าวโดยง่ายนะครับก็คือออกซินกับจิบเบอเรลลินนะครับสร้างจากรากนะครับแต่จะไปสะสม บริเวณยอดของต้นข้าวนั่นเองครับผม เมื่อออกซินนะครับไปสะสมอยู่บริเวณยอดนะครับเขาจะควบคุมไม่ให้พืชมีแขนงนะครับหรือว่าแตกตาแตกกิ่งนะครับรวมทั้งจิบเบอเรลลินก็จะควบคุมให้พืชนี่มีความยืดยาวนะครับระหว่างข้อปล้องก็จะยาวขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของสารสองตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือไซโทไคนินไซโทไคนินจะกระตุ้นการแบ่งเซลล์นะครับการ แตกตาข้างนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามีออกซินกับจิบเบอเรลลิน มากๆในพืชนะครับพืชจะไม่มีการแตกตาหรือว่าแบ่งเซลล์นะครับผม หรือกล่าวโดยง่ายนะครับก็คือออกซินกับจิบเบอเรลลินจะยับยั้งการทำงาน ของไซโทไคนินนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าน้ำท่วมสูงนะครับต้นข้าวเขาจะเร่งสร้างฮอร์โมนออกซินกับจิบเบอเรลลินนะครับเพื่อจะยืดยาวลำต้นขึ้นเพื่อหนีน้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าที่ของออกซินกับจิบเบอเรลลินครับผม แต่เมื่อเราลดระดับน้ำลงจนแห้งนะครับหรือว่าแกล้งข้าวต้นข้าวจะกลับมาแตกกออีกครั้งนะครับผม เพราะหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของออกซินกับจิบเบอเรลลินนะครับก็คือกระตุ้นให้ต้นข้าวเกิดรากนะครับเมื่อเราลดระดับน้ำลงนะครับผมฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้เขาจะกระตุ้นนะครับให้ ข้าวแตกรากออกมานั่นเองครับผม เมื่อต้นข้าวนะครับใช้ออกซินกับจิบเบอเรลลินนะครับ กระตุ้นให้เกิดการแตกรากนะครับ จนปริมาณของออกซินกับจิบเบอเรลลินลดลงนะครับ การควบคุมไซโทไคนินก็จะลดลงไปด้วยนะครับผม ครับเมื่อไซโทไคนินนะครับไม่โดนควบคุมโดยออกซินกับจิบเบอเรลลินนะครับเขาก็จะทำหน้าที่ของเขานะครับในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์การแตกตาข้างนะครับผมอันนี้ก็คือเหตุผลนะครับว่า ข้าวแตกกอได้อย่างไรนะครับ ในกรณีที่เรา แกล้งข้าวหรือว่าลดปริมาณน้ำลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม